สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ สิบเก้า ของซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยมจากพระคัมภีร์สุภาษิต วันนี้เรามาถึงหนังสือสุภาษิตบทที่ แปด แล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ในบทก่อนหน้าคือบทที่ เจ็ด กษัตริย์โซโลมอนก็พูดถึงผู้หญิงที่ร้องเรียกให้คนไร้เดียงสาอ่อนต่อโลกเข้าไปหานาง แต่ก็เป็นหญิงแพศยาเล่นชู้ ซึ่งหมายถึงการล่อลวงให้ชีวิตพินาศนะครับสำหรับบทที่ แปด นี้ข้อ หนึ่งถึงเก้า โซโลมอนก็พูดถึงผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงคนนี้ร้องเรียกเหมือนกัน เธอร้องเรียกบนที่สูง ตามริมทางเดิน ตรงทางแยกและที่ข้างประตูเมือง โซโลมอนใช้คำว่าปัญญาเป็นตัวแทนของหญิงคนนี้ เธอร้องเรียกใครครับ ก็ร้องเรียกมนุษย์ทุกทั้งปวง โดยเฉพาะคนที่อ่อนต่อโลกหรือคนไร้เดียงสา ให้มีความสุขุมรอบคอบ และก็ร้องเรียกให้ไปหาเธอเพื่อเธอจะช่วยชีวิตนะครับ ในข้อ สิบถึงสามสิบหก หญิงที่ชื่อปัญญากล่าวว่า พวกเจ้าจงตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีต่อชีวิตเจ้า อย่าเลือกผิดไปเลือกหญิงแพศยา จงเลือกคำสอนของเราแทนที่จะเลือกเงิน หรือจงเลือกความรู้จากเราแทนที่จะเลือกทองคำ เพราะสติปัญญาล้ำค่ายิ่งกว่าอัญมณีใดๆ สิ่งที่เจ้าปรารถนาไม่มีอะไรดีไปกว่าสติปัญญาได้เลย และนางก็กล่าวต่อไปอีกว่า เรามีความรอบรู้และเฉลียวฉลาดยำเกรงพระเจ้า เกลียดชังความชั่ว ผู้ที่ได้เป็นกษัตริย์หรือเป็นผู้ปกครองก็ล้วนเป็นเพราะเราเอง เรารักคนที่รักเรา คนที่ตั้งใจแสวงหาเราก็จะได้พบเราและจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งและเกียรติยศชื่อเสียง สิ่งที่เราให้ล้ำค่ายิ่งกว่าทองแท้หรือเงินบริสุทธิ์ เราให้ความมั่งคั่งเป็นมรดกแก่ผู้แสวงหาเราและรักเรา พระเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิดเราเป็นสิ่งแรกตั้งแต่ก่อนจะเริ่มสร้างโลก เราดำรงอยู่กับพระองค์ตลอดเวลาในการสร้างมหาสมุทรแม่น้ำและภูเขา เราอยู่ที่นั่นเมื่อพระองค์สถาปนาฟ้าสวรรค์และปักผังวางรากฐานโลกใบนี้ ดังนั้นลูกเอ๋ยจงฟังเรา ความสุขมีแก่ผู้ที่รักษาวิถีทางของเรา แล้วจงฉลาดขึ้น ผู้ที่พบเราก็จะได้พบชีวิตและได้รับความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนผู้ที่พลาดไปจากเราก็จะทำร้ายตัวเอง ทุกคนที่เกลียดเราก็คือคนที่รักความตาย ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ พระคัมภีร์ตอนนี้กษัตริย์โซโลมอนกำลังเปรียบเทียบการร้องเรียกของหญิงแพศยาและหญิงที่ชื่อปัญญานะครับ ทั้งสองฝ่ายต่างก็กำลังร้องเรียกผู้คนไปหาพวกเธอ โดยเฉพาะคนที่อ่อนต่อโลก แต่การร้องเรียกก็มีเป้าหมายแตกต่างกัน หญิงแพศยาเป็นตัวแทนของซาตานที่ร้องเรียกมนุษย์ให้เข้าไปทำบาป ส่วนหญิงปัญญาเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่ร้องเรียกมนุษย์ไปรับพระพร ทั้งสองฝ่ายต่างพูดถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับในการเข้าไปแสวงหาเธอ หญิงแพศยาก็ล่อลวงด้วยผลประโยชน์ที่จะได้มีชู้ล่วงประเวณีกับเธออย่างมีความสุข แต่ว่าปลายทางมันก็คือนรกนะครับ ส่วนหญิงปัญญาไม่ได้ล่อลวงแต่พูดความจริงให้ตระหนักว่าถ้าเลือกแสวงหาเธอแล้วก็จะเป็นคนฉลาดและจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งด้วยความโปรดปรานจากพระเจ้า พี่น้องที่รัก ปัญญาก็ดำรงอยู่กับพระเจ้ามาตั้งแต่ก่อนสร้างโลกนะครับ แต่ปัญญาไม่ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ปัญญาคือคุณลักษณะลักษณะหนึ่งของพระเจ้า ก็เหมือนกับความรักนะครับ ความรักก็เป็นคุณลักษณะหนึ่งของพระเจ้า สติปัญญาก็เป็นคุณลักษณะหนึ่งของพระเจ้า และผู้ที่แสวงหาปัญญาก็จะได้รับมันผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกที่กล่าวว่า แต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทั้งหลายทุกสิ่ง และทำให้ท่านระลึกได้ถึงทุกสิ่งที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่านแล้ว เห็นไหมครับพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งกำลังประทับอยู่ในตัวคริสเตียนทุกคน ก็จะสอนเราทุกสิ่งนะครับ การสอนเราทุกสิ่งนั้นก็สอนโดยสติปัญญาของพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นการแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้า มันก็คือการแสวงหาที่จะใกล้ชิดสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซะก่อนนะครับ แล้วก็จะได้พบสติปัญญาจากพระเจ้าผ่านทางพระองค์ครับ พระคัมภีร์ทั้งเล่มก็เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนและดลใจให้มนุษย์ฟังเสียงของพระองค์ คนที่ฟังเสียงของพระองค์ได้ก็เขียนออกมาเป็นพระคัมภีร์นะครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ก็คืออ่านสติปัญญาจากพระเจ้า และเมื่อเราอธิษฐานก็คือเรากำลังฟังพระสุรเสียงของพระองค์นั่นเอง คริสเตียนจึง ที่ต้องการสติปัญญาจึงเห็นคุณค่าความสำคัญของสติปัญญายิ่งกว่าเงินและทองคำนะครับ คริสเตียนที่เห็นคุณค่าของสติปัญญาจากพระเจ้าก็จะมีความกระตือรือร้นอ่านพระคัมภีร์พร้อมไปกับอธิษฐานขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วยในทุกๆวัน ไม่ใช่เอาแต่ขอนั่นขอนี่โน่นเหมือนโมเตลู แต่คุณอ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์สม่ำเสมอทุกๆวัน ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็ขอแสดงความยินดีกูคุณคือคนที่จะได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า และจะทำให้คนเป็นที่โปรดปรานได้รับการอวยพรมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งแบบกษัตริย์โซโลมอนนะครับ หรืออย่างน้อยๆติดตาม คลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันกับผมทุกๆวันในช่องนี้ ก็จะได้รับเรม่าพิเศษที่เป็นสติปัญญาจากพระเจ้าด้วยเช่นกัน อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้นะครับ มาถึงตรงนี้ผมก็นึกถึงทบทวนถึงชีวิตในอดีตของการเป็นคริสเตียนมาเกือบ ยี่สิบห้า ปี ผมก็ได้อาเมนเห็นด้วยกับเรม่าที่ได้รับในการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะทบทวนย้อนกลับไปในอดีตแล้ว ผมพบว่ามีบางจังหวะของชีวิต ซึ่งผมไม่ได้แสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าอย่างจริงจัง และมันก็ทำให้มักจะตัดสินใจผิดพลาดเสมอนะครับ และมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายหลายอย่างในชีวิต เพราะอะไรครับ ก็เพราะเวลาอธิษฐานขอสิ่งใด มักจะขอให้พระเจ้านำอุปสรรคหรือปัญหาออกไป หรือไม่ก็ขอให้พระเจ้าชักนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยละเลยการขอสติปัญญาจากพระเจ้านะครับ ก็ปรากฏว่าบางเรื่องพระเจ้าก็ตอบเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สมองหรือใช้ความขยันใช้สติปัญญาอะไรเลย แต่ว่าหลายๆ ครั้งพระเจ้าก็ตอบโดยวิธีไหนรู้ไหมครับ ปรากฏว่าพระเจ้าก็ตอบโดยประทานโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นโอกาสที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นจากอุปสรรคหรือปัญหา แต่ว่ามันก็เป็นแค่โอกาสนะครับ ซึ่ง คุณก็จะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างด้วย เพื่อคว้าโอกาสนั้นนะครับ และผมก็พบว่าการที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะคว้าโอกาสที่พระเจ้าส่งเข้ามานั้น มันก็จะต้องใช้สองอย่างนะครับ คือใช้ทั้งความขยันขันแข็งแบบมด และก็ใช้สติปัญญาจากพระเจ้าร่วมกันนะครับ ตัวอย่างเช่นสมัยที่ผมธุรกิจเจ๊งจากสึนามิที่ภูเก็ต ก็เป็นหนี้ก้อนโตนะครับ จึงย้ายจากภูเก็ตมาอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดร เมื่อมาอยู่อุดรใหม่ๆ ตอนนั้นผมก็เจอทางตันในชีวิตนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะหารายได้มาจากช่องทางไหนดี อายุก็เข้าวัยกลางคนแล้ว แถมต้องเลี้ยงลูกเล็กๆสามคนแบบพ่อเลี้ยงเดี่ยวอีกด้วย มันก็อับจนหนทางจริงๆ ผมอธิษฐานขอพระเจ้าช่วย โดยยกสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม มาท่องด้วยประกอบกับคำอธิษฐานทั้งวันทุกวัน คุณจำได้ไหมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อนี้เขียนไว้อย่างไร บทที่ ยี่สิบสาม ก็คือพระวจนะยอดฮิตของคริสเตียนเราที่กษัตริย์ดาวิดกล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงบนทุ่งหญ้าเขียวสด และทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ เพื่อคืนความสดชื่นให้แก่ข้าพเจ้า พี่น้องที่รักผมก็ท่องพระวจนะข้อนี้ไปตลอดทุกวันทั้งวันติดๆกันหลายวันเลยนะครับ จนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น คือจู่ๆเพื่อนบ้านที่อยู่ในอาคารพาณิชย์ติดกัน เขาทำธุรกิจรถเช่านะครับ เขาก็เดินมาหาผมแล้วก็บอกว่าเขาจะยกลูกค้าให้ผมทั้งหมด เพราะว่าเขาจะต้องย้ายไปที่อื่นเนื่องจากห้องเช่าของเขาถูกไล่ที่โดยเจ้าของห้องเช่า และเขาก็ให้ผมช่วยต้อนรับลูกค้าแทนเขานะครับ คือจะมีลูกค้ามาที่ห้องเช่าของเขา แต่เมื่อไม่เจอเขาก็จะมาเห็นห้องเช่าของผมที่อยู่ติดกัน แล้วเขาก็ให้ผม รับลูกค้าแทน เมื่อมีลูกค้าก็แค่โทรกลิ้งไปหาเขา แล้วเขาก็จะเอารถมาส่งให้กับลูกค้า แล้วก็จะแบ่งค่าคอมให้ผม ซึ่งบางครั้งลูกค้าบางรายก็เช่าติดกันถึงสองอาทิตย์ มันก็ทำให้ผมได้ค่าคอมเกือบหมื่นเลยนะครับในกลิ้งเดียว นี่ก็คือโอกาสที่พระเจ้าประทานให้นะครับ แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานที่ผมภาวนาสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม คือพระเจ้า เลี้ยงดูดุจเลี้ยงแกะไม่ทำให้ขัดสนนะครับแต่วิธีเลี้ยงดูของพระเจ้าก็คือประทานโอกาสมาให้นะครับ แล้วก็โอกาสที่ได้รับมันก็ไม่ใช่แบบมีเงินร่วงหล่นลงมาจากฟ้าสวรรค์โดยผมก็แค่วิ่งไปรับเงินจากท้องฟ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับมันไม่ใช่แบบที่พวกสายมูเตลูฝันเฟื่องกันแบบนั้น แต่ โอกาสที่พระเจ้าส่งมาเลี้ยงดูและมาช่วยให้ผลปลดหนี้ได้เลี้ยงลูกๆสามคนได้นั้นมันเป็นแค่โอกาสและถ้าผมไม่ลงมือทำอะไรบางอย่างเอาแต่นั่งเฉยๆแล้วก็เฝ้าอธิษฐานต่อไปโอกาสก็จะผ่านเลยไปนะครับ ซึ่งในเวลานั้นผมก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับว่า โอกาสนี้จะช่วยผมได้อย่างไรเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำธุรกิจรถเช่ามาก่อนนะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอยากจะทำเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เจ้าของร้านรถเช่านั้นเขาก็กำลังจะย้ายไปแล้วถ้าผมมัวโอเอเขาอาจจะไปหาคนอื่นทำแทนผมนะครับผมจึงรับปากว่าโอเคโอเคผมจะลองทำดูจากนั้นผมทำอะไรรู้ไหมครับผมก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับผมก็อธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าครับคือ ขอเช้าสายบ่ายเย็นค่ำเลยขอสติปัญญาว่าผมจะทำยังไงกับโอกาสนี้ดีขอให้รู้วิธีว่าจะให้ผมพูดนำเสนอต่อลูกค้าที่มาติดต่อจะเช่ารถอย่างไรและ จะต้องบริการลูกค้าอย่างไรจะต้องทำเอกสารสัญญาอย่างไรจะต้องทำการตลาดหาลูกค้าแบบออนไลน์แบบไหนอย่างไรคือผมก็ขอสติปัญญาไปซะทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับพระเจ้าก็ประทานให้นะครับโดย บางครั้งก็ทำให้ผมปิ๊งแว็บได้ไอเดียดีๆขึ้นมาเองหรือบางครั้งก็ชักนำให้ผมไปเห็นตัวอย่างจากคนอื่นนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้ไอเดียเอามาทำตามคือ ตอนนั้นผมก็ขี้เกียจมากเลยนะครับไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่รู้ว่าทำไปแล้วมันจะได้เงินมากน้อยหรือน้อยมันจะพอใช้หนี้เลี้ยงลูกๆหรือเปล่าแล้วความขี้เกียจมันเกิดจากอะไรครับมันก็เกิดจากการไม่มีความหวังเมื่อไม่มีความหวังก็ไม่มีแรงบันดาลใจเพราะไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะเสียเวลาหรือเปล่า มันจึงทำให้ขี้เกียจจะทำนะครับขนาดว่าไม่ต้องลงทุนอะไรสักบาทนะครับก็แค่ลงแรงขยันขันแข็งในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆผมก็ยังขี้เกียจเลยนะครับ แต่เนื่องจากเวลานั้นพระเจ้าก็ไม่ได้เปิดประตูโอกาสใดๆอีกเลยนะครับมันก็มีแต่ประตูโอกาสประตูนี้ประตูเดียวถ้าผมไม่ทำผมก็จะอดตายผมจึง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ต้องตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้าเท่านั้นแหละครับให้ความหวังใจอยู่ที่พระเจ้าแม้โอกาสนี้จะมองไม่เห็นอนาคตยังไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปถึงจุดไหน แต่ว่า มันก็เข้าตาจนอยู่นะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรเมื่อมีโอกาสแบบนี้เข้ามาแม้ไม่เคยทำไม่คุ้นเคยแต่ก็ได้แต่อธิษฐานขอสติปัญญานะครับแล้ว ก็ขยันขันแข็งด้วยนะครับเมื่อพระเจ้าทรงนำให้จะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆผมก็ต้องไปเมื่อพระเจ้าทำให้ได้เห็นบทความอะไรผมก็ต้องไปอ่านพระเจ้าทำให้ได้เห็นหนังสืออะไรผมก็ต้องไปอ่านพระเจ้า ทำให้มีใครบางคนมาพูดอะไรผมก็ต้องขยันเงี่ยหูฟัง คืออธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังให้มีความขยันขันแข็งนะครับ จากนั้นก็ปรากฏว่า ต่อมาไม่นานเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ต่อมาก็ปรากฏว่ามันมีสายการบินต่างๆก็มาที่บินมาลงอุดรสนามบินอุดรเนี่ยก็เพิ่มไฟบินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างประหลาดอัศจรรย์แล้วก็ทำให้มีผู้คนเดินทางมาที่จังหวัดอุดรเพิ่มมากขึ้น จากไฟบินวันหนึ่งไม่กี่ไฟกลายเป็นวันหนึ่งมี ยี่สิบสามสิบ ไฟ ก็ประหลาดดีนะครับคือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มี มากมายอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วปรากฏว่า พระเจ้าก็ทำให้มีคนมาเห็นเว็บไซต์ของผมแล้วก็ติดต่อเช่ารถกับผมเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับ คือจากเริ่มต้นมีรถไม่กี่คันก็กลายเป็นมีรถเพิ่มขึ้นสามสิบกว่าคัน รายได้ก็เพิ่มพูนจนปลดหนี้ได้เลี้ยงลูกได้สบายๆเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่ามันจะมีไฟบินเพิ่มพูนมากขึ้นมากมายขนาดนี้แล้วมันก็ส่งผลให้มีคนเช่ารถเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าพระเจ้ามองเห็นอนาคตพระเจ้ารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพระองค์ก็เลยส่งโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตผมให้ผมทำธุรกิจรถเช่าแต่เวลานั้นผมต้องขยันขันแข็งแล้วก็อธิษฐานขอสติปัญญาอย่างมากนะครับในการที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ ดังนั้นสติปัญญาจากพระเจ้าและความขยันขันแข็งเหมือนมดมันจะต้องไปควบคู่กันนะครับ เหมือนเป็นขันน้ำหรือเป็นภาชนะที่จะรับพระพรจากพระเจ้าคือถ้าคุณมีสติปัญญาฉลาดล้ำแต่คุณไม่ขยันเหมือนมดมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันก็อยู่แค่ในหัวสมองของคุณ หรือถ้าคุณขยันขันแข็งยิ่งกว่ามดแต่ขาดสติปัญญาดีๆจากพระเจ้าคุณก็เหน็ดเหนื่อยกับการพายเรือในอ่างไปไม่ถึงไหนนะครับ มันต้องมีทั้งสติปัญญาจากพระเจ้าและความขยันขันแข็งแบบมดนะครับจึงจะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งตามที่โซโลมอนบอก อีกประการหนึ่งการทำธุรกิจมันไม่ยั่งยืนเสมอไปนะครับเมื่อผมทำธุรกิจรถเช่าไปได้ หกเจ็ด ปีปลดหนี้ได้หมดแล้วลูกๆก็เริ่มโตแล้วได้ร่ำเรียนจนไปถึงต่างประเทศก็ปรากฏว่าธุรกิจรถเช่ามีคู่แข่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างมากมายและก็ต่างแย่งลูกค้าด้วยวิธีไหนรู้ไหมครับก็ด้วยวิธีตัดราคากันนะครับ จนราคาก็ตกต่ำลงเป็นอย่างมากอีกทั้งเจ้าใหญ่ที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศเงินทุนหนาก็แห่กันมายึดครองพื้นที่ในสนามบินกัน มันก็เลยกลายเป็น Red Ocean นะครับ Red Ocean ก็คือธุรกิจที่แข่งขันกันดุเดือดแบบเลือดสาดนะครับเป็นทะเลเลือดเลยนะครับ พระเจ้าจึงทรงนำผมให้ทำเรื่องรถเช่าน้อยลงไปแล้วหันไปทำธุรกิจทัวร์แทนนะครับซึ่งเป็น Blue Ocean นะครับ Blue Ocean ก็คือ น่านน้ำทะเลใหม่ที่ ไม่เลือดสาดนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการที่จะต้องปรับตัวไปตามกระแส demand supply นะครับ ถ้าคุณทำธุรกิจก็อย่าไปยึดติดกับความสำเร็จในอดีตแต่จะต้องอธิษฐานขอสติปัญญาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำธุรกิจไปตอนแรกก็ร่ำรวยดีอยู่ๆก็ยอดขายตกเพราะว่าการแข่งขันก็สูงขึ้นกลายเป็นทะเลเลือด เอ่อเลือดสาดกันคุณก็ต้องแสวงหาน่านน้ำใหม่ที่เป็นน่านน้ำสีครามหรือ Blue Ocean นะครับ ต้องขอสติปัญญาแสวงหาสินค้าหรือบริการใหม่ๆมาทดแทนนะครับหรือถ้าคุณตกงานก็ต้องอธิษฐานขอให้คุณได้พัฒนาศักยภาพใหม่ๆตามที่ตลาดแรงงานต้องการนะครับสมัยนี้ตลาดแรงงานต้องการคนที่ใช้ เอ ไอ เก่งๆนะครับถ้าคุณยังย่ำอยู่กับที่ไม่ยอมขยันขันแข็งพัฒนาศักยภาพตัวเอง คุณก็จะตกงานเรื้อรังไปนะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่รู้จักอ่านดูกระแส demand supply คุณไม่รู้ว่า demand ที่คุณทำอยู่นั้นมันกำลังถดถอย เนื่องจากการแข่งขันสูง คุณก็ยังเอาแต่ทำเรื่องเดิมๆอยู่คุณก็จะยากยากจนลงเรื่อยๆนะครับคุณต้อง แสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้าและขยันขันแข็งนะครับในการที่จะ บุกเบิกไปยังน่านน้ำใหม่ๆ ตอนนี้พระเจ้าก็ทรงนำผมให้เริ่มแสวงหาน่านน้ำใหม่ก็คือ เริ่มบุกตลาดไปยังตลาดชาวจีนนะครับ ก็ ก็ต้องปรับตัวนะครับคือ ทั้งขอสติปัญญาทั้งขยันแบบมดนะครับคือย่ำอยู่กับที่เฉยๆไม่ได้ คุณจะ อธิษฐานขอแบบมูเตมูเตลูไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับเป็นคริสเตียนไม่ใช่ใช้แต่ความเชื่อแบบมูเตลูกษัตริย์โซโลมอนไม่ได้สอนให้พวกเรามีความเชื่อแบบมูเตลูนะครับ แต่กษัตริย์โซโลมอนสอนให้จะต้องมีสติปัญญาจากพระเจ้าและต้องขยันขันแข็งเหมือนมด แล้วจะต้องไม่โง่ไม่โง่นะครับที่จะโดนสิ่งล่อลวงยั่วยุให้เสียคน นี่คือคำสอนจากคัมภีร์สุภาษิตตั้งแต่บทแรกถึงบทนี้นะครับ พี่น้องที่รักผมเองก็ไม่ใช่มั่งคั่งร่ำรวยมากแล้วเพราะผมก็ยังมีจุดอ่อนหลายอย่างที่ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดและตกหลุมปกตกบ่อไปนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์สุภาษิตแต่เมื่อได้อ่านสุภาษิตหลายๆรอบแล้วจึงค่อยๆเก็ตว่าผิดพลาดอะไรไปและได้รับเรม่าพิเศษจึงนำมาแบ่งปันในซีรีส์นี้นะครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่ามีคริสเตียนคนหนึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทผลิตชิปยักษ์ใหญ่ของโลก ยี่ห้อ Intel นะครับคุณรู้จักยี่ห้อ Intel ไหมครับ ชิปยี่ห้อ Intel ก็จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ พี ซี แทบจะทุกค่ายเลยนะครับ ผู้บริหารคนนี้ซึ่งเป็นคริสเตียนเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัท Intel นี้นะครับเขาก็เล่าว่า ชีวิตการเป็นคริสเตียนนั้นมันเป็นเหมือนนักกายกรรมที่โยนแก้วน้ำขึ้นข้างบนสลับกันพร้อมกันหลายๆแก้วนะครับและจะต้องรับแก้วน้ำให้ได้ทุกใบ และโยนสลับขึ้นไปอีก ซึ่งถ้าแก้วใบใดตกพื้นมันก็จะแตกทันทีและอาจจะทำให้สูญเสีย ส่งผลกระทบให้แก้วใบอื่นตกลงมาแตกตามกันไปหมดเพราะว่าเสียศูนย์ไปนะครับ ดังนั้นชีวิตคริสเตียนก็เป็นแบบนี้แหละครับเรามีชีวิตหลายด้านที่เป็นเหมือนแก้วน้ำที่บอบบางแตกง่าย ทั้งด้านชีวิตส่วนตัวด้านสุขภาพร่างกายด้านความสัมพันธ์ในครอบครัวด้านการประกอบอาชีพการงานด้านการเงินด้านการเลี้ยงลูก และรวมถึงด้านการรับใช้พระเจ้านะครับ คือคุณจะต้องแบ่งเวลาเอาใจใส่อารักขาชีวิตคุณทุกด้านอย่างสมดุลนะครับเหมือน การโยนแก้ว หลายๆใบขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็รับมันให้ได้ทุกๆใบสลับกันแบบนี้นะครับ ด้วยอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้าและด้วยความขยันขันแข็งเหมือนมดซึ่งมาจากความหวังใจในพระองค์ ถ้าคุณปล่อยปละละเลยให้ชีวิตด้านใดด้านหนึ่ง โดยไม่สนใจด้านอื่นๆหรือคุณสุดโต่งตกขอบไปในชีวิตด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปและไม่ได้สนใจดูแลชีวิตด้านอื่นๆมันก็เหมือนคุณเอาแต่สนใจแก้วใบเดียวแล้วปล่อยให้แก้วใบอื่นๆตกลงมากระแทกพื้นแตกหมด คือเราจะต้องดำเนินชีวิตที่สมดุลก็ได้โดยการติดสนิทใกล้ชิดพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆวันนะครับ พระองค์จะสอนเราในทุกสิ่งด้วยสติปัญญาจากพระเจ้าและจะเสริมกำลังให้เรามีพลังขยันขันแข็งที่จะลงมือทำตามการทรงนำได้ด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ให้กล่าวสวัสดีพระวิญญาณบริสุทธิ์และแช่อิ่มในพระองค์สักครู่หนึ่งก่อนเพื่อรับสติปัญญาและรับการเสริมกำลังจากพระองค์ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยออกไปทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน แล้วชีวิตคุณจะไม่ผิดพลาดแต่จะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งขึ้นตามคำแนะนำของกษัตริย์โซโลมอนครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันเพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง คุณได้รับสติปัญญาอะไรบ้างจากเรม่าเฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกอะไรแก่คุณเป็นพิเศษเกี่ยวกับความสำคัญของสติปัญญาจากพระเจ้าและการขยันขันแข็งเหมือนมดด้วยการเสริมกำลังจากพระองค์ และคุณจะตอบสนองอย่างไรกับสถานการณ์ชีวิตจริงในปัจจุบันของคุณ ให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมารับเรม่าที่เป็นสติปัญญาจากพระเจ้ากันต่ออีกในข้อพระคัมภีร์สุภาษิตข้อถัดๆไปนะครับแล้วคุณก็จะมีกุญแจที่จะไขประตูรับพระพรจากสวรรค์ได้อย่างเต็มเปี่ยม ผ่านทางสติปัญญาของกษัตริย์โซโลมอนผู้มั่งคั่งและสติปัญญาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าอวยพรครับ